อ่าต่อไปเขาบอกว่า ในพิกัดเนี่ยมันก็จะสาในเรื่องของคู่อันดับเนี่ยครับเราก็จะสามารถ มีจุดพิกัดได้ตามโดยที่มีตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษข้างหน้า คู่อันดับได้นะครับแสดงถึงจุดพิกัดนั้นๆนะครับอ่ามาดูจุดพิกัด A อ่าไหมครับจุด A เขาจะเรียกว่าพิกัด A เนาะก็คืออยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ พิกัดที่เขาได้ก็คืออันดับแรกเป็นคู่อันดับเนาะพิกัดก็จะมาแทนจากคู่อันดับนะครับว่าจุด A เนี้ยอยู่ตรงอยู่บนไหนอ่าอยู่ คู่อันดับที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เห็นได้ว่าจุด A เราก็ดูจากแกน x ก่อน จุด A อยู่บนตรงนี้ไหมครับ ตรงกับเส้นนี้เห็นปะเส้นนี้คือลบ สามนั่นเองแสดงว่า สมาชิกตัวแรกคือลบสามนะครับแล้ว แกน y เราอยู่ตรงไหนไหมครับแกน y คือสองพอดีนะครับสมาชิกตัวหลังเลยเป็นสองนะครับ จุด A มีพิกัดเป็น ลบสาม สองนะครับ ในการเขียนพิกัดนะครับเขียนแทนสัญลักษณ์นะครับเราก็เขียนแทนด้วยชื่อจุดที่เป็น A ชื่อจุดใช่ไหมครับเป็น A แล้วก็ตามด้วยคู่อันดับเลยครับก็เป็นลบสาม สองนั่นเอง อ่า ต่อไปจุด B อยู่ไหนครับจุด B ไหมครับจุด B ตรงนี้หาจุดให้เจอบนกราฟก่อนนะครับนี่ครับจุด B อ่ะ จุด B แกน หาแกน x อยู่บนเลขอะไรครับ อ่าจุด B เราลงไล่ลงมาสิ แกน x คือเส้นนี้ เห็นไหมครับเส้นนี้ อ่ะเส้นนี้คือ คืออะไรครับคือลบหนึ่งนั่นเอง อ่ะแล้ว แกน y ล่ะเส้นนี้คือสี่นะครับแสดงว่าอยู่บนพิกัด ลบหนึ่ง สี่นะครับ อืม แล้วเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยเป็น b ลบ หนึ่ง สี่ อ่า ต่อไปจุด C อยู่ไหนครับ อ่าจุด C นะครับจุด C แกน x แกน x ก็คือดูแนวนอน เลขแกน x ก็คือ อ่าเลขแกน x ก็คือสองเขียนรอไว้เลยเป็นสอง ตัวแรกนะครับ แกน y ก็คือแนวตั้งเห็นไหมครับแนวตั้งก็อยู่บนเลข อยู่ตรงกับเลขสองนั่นเอง นะครับ ก็เขียนแสดงว่าอยู่บนพิกัดสอง สอง อ่า เขียนแทนด้วยเป็นเขียนแทนจุดเป็น c สอง สองนั่นเองนะครับ ต่อไปจุด D อยู่ไหนเอ่ยหาจุด D ก่อนหาจุด D ตรงนี้นะครับแกน x ดูบนแกนนอนก่อนนะครับแกนแนวนอนคืออยู่ตรง อ่าอยู่ตรงลบหนึ่งนั่นเองนะครับตัวแรกเป็น ลบหนึ่ง ตัวหลัง ก็คือแกน y แกน y อยู่ตรง ลบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็นแกนลบหนึ่งลบหนึ่งอ่าอยู่บนพิกัดลบหนึ่งลบหนึ่งนะครับ นักเรียนสามารถทำตามลงไปในชีตได้เลยนะครับซึ่งในชีตของนักเรียนมีทั้งรูป กราฟแล้วแล้วก็ เขียนตามลงไปตามครูได้เลยนะครับ ก็เป็นลบหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนแทนด้วย d ลบหนึ่ง ลบหนึ่งนะครับหรือไม่นักเรียนก็สามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ทำเองก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยเมื่อทำเสร็จแล้วก็เปิดวิดีโอต่อดูเฉลยว่าตัวเองทำถูกหรือเปล่านะครับ ต่อไปจุด E อยู่ไหนครับจุด E อยู่นี้ จะอยู่ตรงแกน x เท่าไหร่ครับดูแกน x ก่อนนะครับเลขแรกคือแกน x ก็คือลบสาม แกน y ตรงเลขอะไรเอ่ย อ่ะลบสามเช่นเดียวกันนะครับ เขียนแทนด้วยพิกัด e ลบสามแล้วก็ลบสามนั่นเอง นะครับแล้วจุด F จุดสุดท้าย อยู่บนแกน x ตรงเลขอ่า ตรงเลขสองนั่นเองนะครับ และเป็นสองตัวหลังเป็น แกน y ตรงเลข ลบสามนะครับ พิกัด สองลบสามนะครับเขียนแทนด้วยเป็น f จุด f อยู่บนพิกัดสองแล้วก็ลบสามนะครับ เขียนชื่อพิกัดให้ถูกนะลูกแล้วเขียนสัญลักษณ์แสดงให้ถูกนะครับ พยายามดูจุดให้ถูกดูแกน x ก่อนเลขสมาชิกตัวแรกบนคู่อันดับคือแกน x สมาชิกตัวหลังคือแกน y นะครับแกน x แนวนอนแกน y แนวตั้งนะ อ่ะต่อไป มาดูบ้างจตุภาคว่า ต่างเนี้ยมัน A B C D E F เนี้ยอยู่ในจตุภาคใดบ้างอ่ะจตุภาคแรกเรามาดูก่อนว่าตรงไหนล่ะที่มันคือจตุภาคที่หนึ่งนะครับ อ่ะจตุภาคที่หนึ่งก็คือนี่ไงตรงนี้ไง จำได้เปล่าจตุภาคที่หนึ่ง อ่ะอันนี้คือจตุภาคที่ สองนั่นเอง หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือจตุภาคที่ สามนะครับ และ อันนี้คือจตุภาคที่สี่มีสี่จตุภาคเท่านั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็มาใส่มาเติม ในช่องว่างกันนะครับจตุภาคที่หนึ่งมีจุดอะไรบ้าง อ่าดูซิจตุภาคที่หนึ่งก็คือ area ที่อยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ระหว่างตรงนี้ที่กูแรงเงาเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีนะครับจะได้รู้ว่า อยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ อ่าจตุภาคที่หนึ่งเป็นสีเหลืองก็ได้อ่าที่กูไฮไลท์เป็นไฮไลท์สีเหลือง ก็คือบริเวณนี้นะครับที่เป็นสีเหลืองเนี่ย ทั้งหมดเลยเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยคือสีเหลืองอันนี้ อันนี้คือจตุภาคที่หนึ่ง ต่อไปจตุภาคที่สองเป็นสี เป็นสีฟ้าก็ได้อ่ะสีฟ้าก็คืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เราจะไม่รวมบนเส้นนะลูก ก็คืออยู่แค่พื้นที่ ตรงนี้นะครับสีฟ้าอ่านี่คือจตุภาคที่สองนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จตุภาคที่สามเป็นสี สีเขียวก็ได้ครับสีเขียวนี่ก็คือจตุภาคที่สาม คืออยู่ตรงนี้ให้หมดนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็จตุภาคสุดท้ายคือจตุภาคที่สี่นะครับ เป็นสีม่วงก็ได้อาสีม่วง อ่ะ นี่คือภาคที่สี่นะครับครูไฮไลท์ด้วยอ่ะอันนี้สี่ สี่หนึ่งเป็นสีเหลือง หนึ่ง สองเป็นสีฟ้า นักเรียนจะได้ดูว่า อ๋อสีต่างๆก็คือจตุภาคต่างๆนั่นเองนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็สีเขียวเป็นสีสามนั่นเอง อ่ะมาเติมคำตอบไปเลยนะครับมาดูซิว่าจตุภาคแรกจตุภาคที่หนึ่งเนี้ยมีจุดอะไรอยู่บ้างครับ จะเห็นได้ว่ามีจุดแค่จุดอ่าจุด C นั่นเองเห็นไหมครับนี่จุด C แสดงว่าจตุภาคแรกมีแค่ C ตัวเดียวนะครับส่วนจตุภาคที่สองล่ะสีฟ้าดูซิมีจุดอะไรบ้างครับมี A กับ B นั่นเองเห็นไหมครับ แสดงว่าจุดที่สองก็จะมีจุด มี A พิกัด A และพิกัด B นะครับแล้วจุดท้ายจุดที่เอ้ยจุดที่สามยังไม่จุดท้ายครับก็คือ D กับ E นะครับอ่า ก็คือจุด D และ E นะครับและจตุภาคจุดท้ายคือจตุภาคที่สี่มีกี่จุดครับ อ่ามีจุดเดียวนะครับก็คือจุด F นั่นเอง นะครับอ่าอันนี้ก็คือจบไปแล้วสำหรับในเรื่องของ กราฟของคู่อันดับนะครับพยายามพอจุดให้ถูกนะครับแล้วก็ ดูว่าจุดต่างๆของคู่คู่อันดับนั้นนะครับอยู่บนจตุภาคใด เรามาทวนกันนะครับจตุภาคที่หนึ่งก็คืออ่าเดี๋ยวกูเขียนตรงนี้เลยเนาะ คู่อันดับจะมีค่าเป็น ตัวสมาชิกตัวแรกจะมีค่าเป็นบวกกับบวกนะครับอันนี้ทวนให้นะครับ อ่า จตุภาคที่สองคู่อันดับ ตัวแรกจะมีค่าเป็นลบตัวหลังจะมีค่าเป็นบวกนะครับ จตุภาคที่สามคู่ตัวแรกก็จะเป็นลบตัวหลังก็จะเป็นลบนะครับ อันนี้ทบทวนนะครับ และจตุภาคที่สี่ก็คือตัวแรกจะเป็นบวกตัวหลังจะเป็นลบนั่นเอง อ่า อันนี้แบบจำง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาพอดจุดบนกราฟทุกคู่อันดับนะครับ ถ้าเมื่อโจทย์ถามหาจตุภาคเราสามารถดูได้เลยว่า อ๋อคู่อันดับนี้เป็นบวกเป็นลบเป็นลบเป็นบวกอะไรพวกนี้ครับอยู่ในจตุภาคใดนะครับ แล้วก็ สำคัญนะครับคู่อันดับตัวแรก อยู่บนแกน x แกน x คือแกนแนวนอน คู่อันดับตัวหลังอยู่บนแกน y แกน y คือแกนแนวตั้งนะครับแยกให้ออกนะลูกว่าแกนแนวนอนดูเลขดูเลขดูสมาชิกตัวที่หนึ่ง แกนแนวตั้งดูสมาชิกตัวที่สองนะครับพยายามแยกให้ออกว่า เราใช้เลขตัวไหนหาค่าอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูนะครับ